จะมีตัว disruption ที่เข้ามาแทบจะทุกวัน มันก็ expect อะไรไม่ได้ ยิ่งโซเชียลมีเดียทุกวันนี้ถึงกันอย่างรวดเร็ว ค่อนข้างที่จะต้อง speed ว่าเราจะตอบสนองต่อสิ่งเหล่านั้นอย่างไรนะคะ เท่าที่เห็นมาประธานกรรมการจะต้องฟังรอบด้านแล้วถึงจะ lead ถ้าไม่ฟังมันก็จะไม่ได้มุมมองของทุกท่านที่นั่งอยู่ในนั้น เพราะบางทีในบางคนฟังแล้วไม่แน่ใจ บางทีกรรมการก็ต้องบอกว่าคิดยังไง คือเขาใช้คำว่ามี empathy ไม่ใช่ understanding อย่างเดียวนะ ต้องมี empathy มีความรู้สึกว่าต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรา
Empathy ด้วย
สิ่งที่เรากำลังพูดอยู่เนี่ยมีผลกระทบอย่างไรด้วย มันมีเรื่องราวเยอะแยะทั้งภายในและภายนอกมาตลอดเวลาทำยังไงที่เราจะจัดการมันอย่างรวดเร็ว แล้วก็รับฟังเห็นอกเห็นใจแล้วก็ lead ยิ่งถ้ามันมีความเห็นที่ไม่ตรงกันเนี่ยประธานจะต้องทำหน้าที่นี้ว่าตกลงเราจะไปทางไหน